สุขสบายดีพี่น้องจ้า พบพ้อกับจอนนี่คือเก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่ป่าข้าวจ้าพี่น้องจ้า ป่าข้าวกำลังงามอุ้มหุ้มอยู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเสียหญ้ามันจ้าพี่น้อง มาเอาหญ้ามันแล้วค่อย เอาหญ้ามันแล้วค่อยมาลกหญ้าอัน <coughs> ต้นข้าวนะพี่น้องเนาะ นี่จ้า นี่ก็คือยอดหมากบวบพี่น้อง เก็บยอดหมากบวบไปแกงใส่หน่อไม้ยามสวย มาชุดก่อนหั้นมันบ่ได้เด็ด มันก็เลยบ่แตก มาชุดนี้มันแตกหลายๆ พี่น้อง อันนี้ก็คือป่ามันพี่น้อง ก็เลย อันนี้คือถางเรียบร้อยแล้วเนาะ แดดแฮงๆ อันนี้คือถางเมื่อวานนี้พี่น้อง ตายเรียบบ่เหลือเลย <coughs> แดดแฮงจ้าพี่น้อง นี่แม่กำลังถางอยู่กับบ่าวเอะอีพ่อ นี่ก็คือบ่อนที่ยังบ่ได้ถางหลายนะพี่น้องเนาะ หญ้าแดดแฮงๆ ถางแล้วก็ตายพร้อมจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นมาเถียงแล้วจ้า จอนนี่ก็สิมาต้มหน่อไม้เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่าวเอะกำลังอาบน้ำพี่น้อง ส่วยหน้าส่วยตาเนาะ มันฮ้อนโพดฮ้อนโพมื้อนี้นะ และแล้วมื้อนี้พี่น้อง บ่าวเอะเพิ่นมาโชว์ฝีมือการแกงหน่อว่าซั่นเด้ ใส่ข้าวเบือลงไป จอนนี่ตำไว้หั่นละ ใส่ข้าวเบือลงไปนะพี่น้อง ไฟก็ลุกดีๆ กับหม้อสู้ชีวิต เตาก็สู้ชีวิตพี่น้องเอ้ย ไผเคยใช้เกิดทันใช้แบบนี้แน่พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่สวนก็ต้องใช้แบบนี้แหละเนาะ ตามไปด้วยปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ปลาแดกจ้ะ บ่าวเอะก็โชว์ซิกแพค จ่อยแฮงกระแดงงออยู่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย กินส่ำใดก็บ่ตุ้ย ไว้เพื่อจอนนี่เนาะ ตุ้ยเอา ตุ้ยเอา จนได้ฉายาพ่อครัวตัวกลมจ้า นี่พี่น้อง แล้วก็ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่ง ผงนัวนะพี่น้องเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายก็ล้นว่าซั่น ตามไปด้วยรสดีจ้า นี่พี่น้องจ้า ใส่ลงไป เจ็บคอยังบ่เซา เสียงพากย์ก็เสียงแหบๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าจะให้สุกก็ใส่ผักสะแงง ใส่ยอดหมากบวบลงไป แล้วก็เสียสิ้น อันนี้ก็คือมากินส้มถ้าหน่อไม้เฮาสุกนะพี่น้องเนาะ ส้มหมากตองนั่นเองจ้า นี่น้องชายข้อยก็กินส้มก่อนกินข้าวอีกนะ เพิ่นสิเจ็บท้องบัดนี้ล่ะ
กินนะ
กินเข้าไป นี่จ้ะพี่น้อง ส้มก็คือส้มปลาแดก ตำใส่หมากเผ็ด ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว ใส่ข้าวคั่ว บ่ได้เอามานะพี่น้องเนาะ ลืมจ้ะ
ไป
กินให้กินว่ากินส้มกินเก่งแฮงพี่น้อง แข้วก็แข้วเล่มใหญ่ซะ ตอนนี้หน่อไม้เฮาก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง ก็ใส่อิหยังลงไปเรียบร้อย ก็สุกหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิมาปรุง แล้วก็สิมาตักใส่ถ้วย แล้วก็สิมากินจ้ะ นี่ของกินเฮาก็มีซี้นหลอด มีแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีแจ่วปลาดุกพี่น้อง อันนี้ก็คือแจ่วปลาดุกเนาะ แจ่วปลาดุกหรือว่าป่นปลาดุกนั่นเองพี่น้อง สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า